สวัสดีค่ะไอดอวันนี้มาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะคะมีจากหลายๆสำนักนะคะ บอกมาว่าฝาปิดเพลาข้อเหวี่ยงฝาปิดคลัตช์ก้อนตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้หรือว่าเป็นเวทคลัตช์ก้อน อ่า ที่ไปเราไปแปลงเป็นคลัตช์มือแบบไม่มีฝาปิดไม่ใส่เครื่องไม่พังนะคะ ถ้าหากว่าใครไปอ่านคอมเมนต์รู้ไว้เลยนะคะว่าคนที่เขามาคอมเมนต์เขาบอกว่ารถเขาไม่พังเพราะว่าเขากักวิชาเขาบอกไม่หมดนะคะ วันนี้เดียนก็เลยจะมาเปิดเผยความลับนะคะ โดยปกติแล้วผังวงจรน้ำมันเครื่องที่เข้ามาปลายเพลาข้อเหวี่ยงเข้าตรงกลางออกรูแรกแล้วก็วนมาเข้ารูที่สองเข้าไปหาเสือก้านลูกแหวนนะคะ จากคนที่คอมเมนต์ว่าไม่ใส่แล้วไม่พังเขาไปอุดรูตรงนี้ค่ะอุดสองรูแล้วเขาก็เอาสว่านเจาะตรงเข้าไปเลยค่ะทำให้น้ำมันเครื่องมันวิ่งตรงเข้าไปหล่อเลี้ยงชุดเชื้อสูบลูกสูบแหวนก้านได้โดยที่ไม่ใส่ฝาปิดค่ะ